สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลำตะคองแล้วจ้ะเนาะ ลบมื้อเลือกตั้งนายก อบต. กับ อบต. มื้ออื่นนี้มันละฮอดจักโมงนี่นะ
สามทุ่ม
สามทุ่ม สวัสดีคนดู สามร้อยแปดสิบสาม ล้านคน ปรมีอยู่ศูนย์คน <laughs> ตอนนี้ก็รู้สึกเครียดๆนิดนึงค่ะ รถมันติดมากเลย ออกจากกรุงเทพตีสองนะคะ
มาก เนื่องจากการการเลือกตั้งอบตเป็นเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
<chuckles> อนาคตเราก็หวังว่าเราจะเป็น เอ่อ ผู้บริหารประเทศที่ ได้ใช้ศักยภาพด้วยความสามารถเนาะ เราก็ไปเลือกตั้ง <laughs> ขำๆนะคะ <laughs> คือติดแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเข้ามากก็ดี
ตั้งแต่ตีสอง
โอ้ ตีสองฮอดเดี๋ยวนี้ แล้วฮอดเฮือนจักโมงเด้ จักทุ่มจักยาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อุบัติเหตุก็หลายหลายจ้ามื้อนี้นะ ก็ขับโดยระมัดระวังละตอนนี้นะ เบยเป็นเพิ่นนะ แต่
จาก
บ่เป็นหมู่ไปโทรไปถีบบ่
เขามาขอ
บ่
อืม
อืม
เขามาติดตามแล้วเขาจะมาติดตามฉันทำไมก่อน
ก็เจ้าหน้าตาดีเนาะ
ไม่ใช่
เออ
ไม่น่าใช่
เจ้าน่าสนเจอ
อืมคนจะอ้อยอ้อ
ระวังได้ระวังนะ
อืมรถกระลายคนกระลายเหลืองครับเหลืองนี่ค่ะข้ากระเลนขลาดไป
<laughs> ถามดูพวกเฮาน่ะพากันแลกันแล่นคะลาดมื้อไอ้ผือ <laughs> แล่นคะลาด แปลเว้า ภาษากลางแปลว่าหรือวะ <laughs> แล่นคะลาดก็แปลว่า
เรียน
แบบเด้อนาง
แปลว่าโพเลนขลาด
แปลว่าแล่นคะลาด
ฟ้าวไปตายเหมือนนะ
เออ แล้ว <laughs> เออ
ฟ้าวคือ รีบจังเลย เออ
สวัสดีค่ะ
รีบไปไหนรีบจังเลยเอาแลน
ใครเข้ามาดูเรา
อืม
คลาส
เออแล่นคะลาดแล่นคะลาดไปเผอ
เลนขลาดไปเถอะ เวลาเขาเขาเว้ากับกันนะเวลาเขาเว้าเสื้อกันนะ
เออ เออ เขาเสื้อกันเว้าอะเออ
เออมึงไปเลนขลาดไปเถอะ
เออ แม่ว่าเอ็ดเผอที่มีสมควรที่ละเอ็ดเนาะ
นี่นี่นะ
แล่นคะลาด
นี่แนวนี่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 
เออ <chuckles>
พากันเหลนขลาดไปคืนนี้
เขาก็คือเราอะนะ แล่นเมือบ้าน
เปิดถามดูนะผู้ใหญ่สามคนเนี่ยแล้วไปซิ
<laughs>
ไปเถอะจ้า
เลย
ไปเว้ย
วะ
เออ
จ้า เปิดกระจกรถเบิ่งยังก็ถามเลาเบิ่งนี่อืม
เจ้าแบบปีใหม่กับมีเหม็นเจ้าบ่คือฝาวแท้
สวัสดีค่ะลักษมน คุณลักษมนสบายดีจ้า
พูดละ
ได้ยินเสียงเราไหม?
นะ
<chuckles>
ถามเขาบ้างดู
เราถามเขา
ฝาวไปปีใหม่ก็ยังมีเหม็น
เมื่อเพอจ้าไปเถอะ
เออ ฮดีเปิดถามนะแม่
สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ คุณลักษมน ไม่ค่อยได้ไปชมที่ช่องสักเท่าไรเลย <chuckles> วันนี้เดินทางกลับบ้านจ้ะ ไปเลือกตั้ง อันนี้ซองลักษมน Channel เล็ก <chuckles>
เหยียบเหยียบหลายไม่ได้จ้าอุบัติเหตุหลาย
เอิ่ม ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อันนี้หัดไลฟ์สดครั้งที่เท่าไร ครั้งที่ สอง ที่ สาม นี่แหละค่ะ เท่าที่จำได้ <chuckles> พู้นใด๋ ข้างหน้าก็อีหละได๋ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องลักษมน Channel ค่ะ เป็นเพื่อนกับพี่เองทางยูทูบ
อืม
อืม จักเลาเว้าพู้นเนาะ บางเทื่อก็
เออ
<chuckles> เออ เราต้องหัดเว้า หัดไลฟ์ บ ดู๋ดู๋ ดู๋ดู๋ก็แปลว่าบ่อยบ่อยเนาะ
ดูดู
อืม ดู๋ดู๋
แปลว่า
เออ ไม่ใช่คนดุนะ
บ่อยๆ
บ่อย ๆ <chuckles> ดู๋ดู๋อีกอย่างหนึ่งก็ขยัน
ดูดูเออใครคือดุคือมันแท้
เออ คือดุคือมันแท้
นี่ล่ะ
อันนี้ก็คือดุคือมันแท้
เออ ก็จะตีสอง
เออ ตั้งตีสอง ฮอดบ้านผัดพู้น ไปนครพนมค่ะ ไปเลือกตั้งนายก อบต. <chuckles> แล้วก็ อบต. ค่ะ
สมาชิกอบต
สมาชิก เออ เว้ามีถูกเนาะ ฮอดบ้านก็พู้น เดินทางมาตั้งแต่ ตีสองค่ะ ออกจากกรุงเทพ <chuckles> ตอนนี้ ยังอยู่ที่ลำตะคองอยู่เลยค่ะ ไม่รู้จะถึงบ้านกี่โมง
ถามนี้เพื่อรู้นะเพื่อเพื่อรู้นะเบาะเนี่ยเข้าไปเบอร์
<chuckles> เขาเมือเลือกตั้งคือเรานี่ล่ะ <chuckles> อั่น ความรักประชาธิปไตยนี่ของพวกเรานี่ยิ่งใหญ่เดะเออ
โอ้สูงมาก
สูงส่งเดะ <chuckles> ก็โพดเส อืม
เขาจ่ายจากบาทสิบ่คือพากันมือ
ใช่ค่ะรถติดมาก ๆ ค่ะ
ค่าน้ำมันนะบอ
จ่ายจากบาทจ้าสิบ่
<chuckles> ไปขอเงินอีแม่เลามานี่ เออค่าน้ำมัน
เออ
ค่าน้ำมันขอลบมาแหน่เด้อนี่ น้ำมันก็แพงแพง ผัดมื้อก็รถก็ยังติดอีก โอ๊ย จ่มหลายเนาะ เศรษฐกิจก็มิดี ฮอดเรือนก็ โอ้
มันมีแหมเนาะซุมันรถบรรทุกมันหลายแปลกๆบ่
อืม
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 รถบรรทุกมันหลายพร้อม
มันเป็นขาเอาะนำไง
อืม
อืม
ช่วงนี้รถบรรทุกก็เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็รถส่วนตัวก็เยอะมากเลยค่ะ
ขาอ้อแถวพวกเส้นนี้มันรถบรรทุกอยู่แล้วอะ
อืม
อืม
แล้วทีนี้พัดรถน้อยก็เยอะเมออีกบัดนี้
เออ
แซงซ้ายแซงขวากันอีก
สี่โมงครึ่งไอ้ห้าร้อยยังมีฮอดเลขสี่จะเถอะอยู่นี่ห้าร้อยจะทักไป
บ้านเรา เจ็ดร้อย จักกิโลวะฮึ
เจ็ดร้อยเก้ากิโล
เจ็ดร้อยเก้า กิโล แต่ถ้าตกจังหวัดมันหลายกว่าหั้นเนาะ
โอ้มันก็ต้องนำไปอีกห้าสิบโล
เออ
อ๋อ
เรณู เจ็ดร้อยเก้า กิโล
อืมอันนี้ก็วัดป่าเลย
วัดป่า วัดบ้านเราเลยเนาะ เออ <chuckles> วัดป่าเจริญธรรมเลย
อืม มันปักหมุดดูว่ารถติดย้อนปักหมุดไปวัดป่าวะ
เออ อืม เออ เจ้า ปักหมุดไปวัดป่าหั้นล่ะ
อืม
อืม
โอ้ มันก็ทางมือหั้น
ก็บอกอ้ายยาคูว่า อ้ายยาคูเอ๊ย ซอยแหน่ได๋ อั่น เฮ่อรถมันโล่ง ๆ เดินทางปลอดภัยเดะ จับซุกออกไปเดะ ผู้ใดละมาคือก็ดี อุบัติเหตุเยอะมาก ๆ ค่ะเพื่อน ๆ ใครเข้ามาชมแล้วก็เนาะ แต่ว่าต้องขับขี่โดยระมัดระวังค่ะ เอา
น่ะ
ๆ ๆมาอีกแล้ว
น่ะ
มาอีกแล้ว
น่ะ
มาอีกแล้ว
มันได้แบบนี้
เออ มันได้แบบนี้ละ
อืม
อืม
ลองประทานสุริยาเอ้ย
<chuckles> อย่ามาเค่อข้อยหลายได๋ อืม
รถจะเป็นรถเก๋งกระโปรงมันดับ
ช่วงวันหยุดเพื่อน ๆ เราใครไปเลือกตั้งบ้างเนาะ <chuckles>
เขาเลือกทั่วประเทศเลยเหรอ
เออ อบต.
ไม่ใช่แค่
อะนะ
มีเป็นแค่ภาคอีสาน
มีแหมน ทั่วประเทศเออ
ทั่วประเทศเลยเหรอ
ทั่วประเทศเลย
หรอคนกรุงเทพคงเห็นเว้าแบบนี้คนกรุงเทพคงเห็นมีสมอย
อืม จักแหล้ว เรามันคนอีสานเดะ
ไผมันคนอีสาน
<chuckles> มันได้เพลงพู้นแหล้วเกี่ยวกับคนอีสานเนี่ย
เอ
เพลงก้องห้วย
อืม
ากับเพลงนี้ดิมาลองไปลองกองหัวไหล่เพลง
ไร่ไง เพลงเพิ่นวะ เพลงแบบว่า
ฉันเกิดอยู่แดนอีสา
โอ้ยแล้วเก้าไป
อันกินแต่ลาบกินแต่ก้อย
นบ่
อ๋อ
อะ เห็นแต่ลาบอ่องต เห็นแต่เลือดอ่องตองพู้นเพิ่นน่ะ
อ๋อเพลงนั้นนะ
เกิดเป็นคนอีสาน เลือด
บ่
เออ
ก็คนอีสาน
อ๋อ
เออชื่อชื่อเพลงไม่ได้
มีบุญมีงาน
งานก็
งาน
อ๋อมี
ต้องมีหมอลำ
ก็มีหมอลำ
หมอลำ <chuckles> มีลาบมีก้อย
ไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ
<chuckles>
โอ้ย
โอ๊ย
อันที่ว่ากันค้านครับเดอรถนะรอบหน้าจึงได้เปลี่ยนกันครับ
เออ แพมเจ้าขับรถเป็นแล้วบ่นาง <laughs> อั่น เจ้า ข้อยละว่าเฮ้อ ตอนที่เจ้าจอดรถบัดแล้วเจ้าไปเข้าห้องน้ำนะ
เออ
เอื้อยกับแพมน่ะ มี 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 มีรู้จักว่าแพมมันตื่นเต้นบ่ แต่เอื้อยน่ะตื่นเต้น
ฮะ
เอื้อยย้านเขามาบีบแตรไล่ <chuckles> ตายซื่อ
อ๋อ
ๆ ว่ากูขับรถมิเป็นบัดนี้น่ะ
เขามีไรดอก
บ่อืม
ไรเจ้ากำลังอินเตอร์ซื้ออยู่
<chuckles>
เจ้ามันไปฆ่ามันมันลงมาเจ้าก็ว่ายอมย้ำไม่เป็น
<chuckles> ยับมิเป็น <chuckles> ยับมิเป็นก็แปลว่า
เงี้ยวบอกเพื่อนเงี้ยวบอกเพื่อนห้องน้ำ
หูยัง
ยังดอก ไปโลด ไอ้โลด
อืมไปๆ
อืม
มันติดหลายกะด้อกะด้อ
ถ้าเจ้ามีปวดก็คือมีเฮาดอก
เออ เพราะว่าโตน่ะเป็นชะนีที่แข็งแรงนะ
แล้วเราต้องเราต้องแวะเติมน้ำมัน
เออ
ค่อยเคยปวดขี้อยู่ทางโดนแล้ว อือ
เป็น เป็นน้ำเลอะขนลุกอยู่บ่
ป้าเออไม่ได้อยากขี้เพิ่งละตาย
<laughs>
ขามาขาขากลับมานี่นะคะเข้ากรุงเทพนี่นะเฟียบหาคืนทางโดนปวดขี้แบบ
คนงาม
แถมจอดไม่ได้อีกนะ
คนงามปวดขี้ฉันละบ้าตาย
เออ
เออ
มาเส้นอันนี้แน่เลยมา
ป้าดอย่าวอ
เออ
ไปแลนมอเตอร์เวย์บ่หรือว่าเพอ
สี
<chuckles>
มอเตอร์เวย์ล่ะแลนแลนลงลงพื้นหรือลอยฟ้า
มอเตอร์เวย์นะ
มรสุมการปวดขี้ปวดเหนียวแค่ทนผ่านอันนั้นมาได้ก็คือเลิศ
อืม
เออคือสุดยอดนะ
อย่าขี้เพิ่งเบิด
แหวกขี้เพิ่ง โอ้ย จิต่อ
เอามันต้องไปด่ามองเลยว่ะ
เอาท่าดมหูดังแล้วก็ท่าใส่บือ
ทาใส่บือ บ่
บ่
แล้วก็ทำสมาธิดีๆ
ตาเพิ่นละสูตรบ่มีแล้วเนาะ
ตกใจ
เออแล้วก็ปลดกางเกงลง
<laughs> อ๋อ
บ่เออป่านนั้นเออเออเออ
หูหู
อืม
ภูมิปัญญาสบานนี่ละ
เออ
หูจนฮ้อน
ผู้เฒ่าเอ็ดเดะ
ค่อยสึกอดรนทนมีไหวแล้วค่อยสึกยังได้ปล่อยทั้งรถอยู่
ตายเท่าไรยอมมารถเธอเหม็นได้บ่
ไม่ได้ดอก
เออ
เขาเจอบ่เคยเบิ่งในอลิตุซีบอกเขาเจออีเนตเลยว่าเป็น
เออ เออ
<laughs>
แน่
จนอันขี้จนหอดห้องน้ำแล้วขี้ไม่ออกอ่ะ
มัน
มันลบ
ป๊าบเป็นคนเหลือ
หักใน
มันลบคืนไปหมดแล้ว
ที่สุดเอง
บ่ เราขับรถพู้นน่ะโอ๊ย
เออ สุริยาเหรอ
<chuckles> สุริยามาเจอสุภาวดี <laughs>
แถมมันมันมีปั๊ม มันได้ปั๊มเพราะว่าปั๊มฉุกเฉินบ่ทางทางด่วนนะ
มันมันมีจุดพักรถ
เอ้ยมีจุดพักรถอันเธอน่ะ
อืม
แต่จุดพักรถมันก็ไกลนะเอาบอ
มีจอดเธออี มันเพื่อนมันผ่านมาแล้วนะว่าเออค่อยอด
เอา
อ๋อ
ได้วะ คือมันขี่รถเร็วนะไอ้
เออ
อ
นุ่ง
เออ
ืม
ป๊าดอย่าวอสิฉันไม่ได้อยากขี้เพิ่งเสอะอยากได้ปล่อยคารถอยู่
อันที่จริงนะเอื้อยต้องไปหัดไลฟ์สดนะว่าเขาไลฟ์กันแบบ เหรอ
เอาเจ้าก็ไหลปกตินะแต่ว่าเจ้าก็เว้าเว้าพอก็ได้
บ่ บ่ บ่เพิ่นก็ได้ <chuckles> บ่ไร้สาระ
เออเจ้าก็แต่ เจ้ามีเห็นบ่หลักไหลแบบมีเว้าพอก็ได้
บ่
ไหลไหลแล้วก็นอนนอนอยู่แต่ซื้อก็ได้
นอนไหลทันทีเพราะว่าพับเก๋นะ
<laughs>
เอาจริง
เออเจ้ามีก็ต้องเว้าไปเลยเลย
บ่เออ
เออ เจ้าก็นอนไหลแล้วก็นอนอยู่แต่ซื้อล่ะ
อยู่แบบกึ ๆ เนี่ยบ่อยู่ <chuckles>
เออ
คือพอพับเก๋นะมันนอนไหล
ค่ะ เออ
จนเช้ามานะได้คนโทรเฟซมาบอกปิดไหลได้แล้ว
<laughs>
เออไอ้พวกอีมะม่วงนะพี่อีพี่ใหม่นะคักเลย
บ่คักแม่นบ่
เออ วอร์เรนน่ะวอร์เรนหิวแห้งวอร์
เออรอเลย
<laughs>
เรนหิวแห้งได้ในสู
แมนบอรอเรน
เออ ฉันต้องไปติดตามเบิ่งแล้วแหละ <chuckles>
อีมะม่วงนี่ก็คักแบบเข้าไลฟ์เป็นธรรมชาติ
เออ
เออ อืม
เครียดๆนะไปเบิ่งมันนะโหเห็นไหม
พี่เย็นก็ธรรมชาติเหมือนกัน
บ่ ธรรมชาติลงโทษ
ธรรมชาติลงโทษ
แมนบอรอเรน
เดี๋ยวพักเติมก่อนน้ำมัน เอ่อ พักเติมน้ำมัน ก่อน นะคะ
พักเติมก่อนค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวพักเติมก่อนน้ำมันนะคะ
เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ
กี่คน
อั่น ได้